ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้มาวัดนางพญานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวัตถุมงคลนะครับว่า พระนางพญามีอะไรบ้างปัจจุบันมีให้เช่ารุ่นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ ตอนนี้นะครับ จุดแรกเลยนะครับที่ต้องเข้ามาคือเข้ามากราบสมเด็จนางพญาเรือนแก้วนะครับ เป็นพระบูชานะครับ องค์ขนาดใหญ่ สามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ อันนี้ก็คือภายในพระวิหารนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเช่าวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ผมให้ดูเนาะ มีทั้งเหรียญ มีทั้ง เป็นรูปหล่อเป็นเนื้อดินนะครับ อันนี้เป็นอาจารย์ถนอมนะครับ อ๋อมีบัตรการันตีด้วยนะครับ อันนี้เป็นหลังยันดวงปีหนึ่งสี่ มีหลวงพ่อเงินด้วยนะครับ นี่เป็นปีหนึ่งเก้านะครับ มีรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ สวยงามมากเลย องค์ละเก้าร้อย องค์ละห้าร้อย เจ็ดร้อยนะครับ นี่นะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ สามารถนำไปเลี่ยมห้อยคอได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ถัดไม้ตู้นะครับ ก็จะเป็น นางพญาเหมือนกันนะครับ นี่เป็นรุ่นเสาห้า
เอาออกขึ้นดูไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็สามารถนำไปห้อยได้เลยนะครับ เขาก็เลี่ยมพร้อมใช้เลย
อันนี้ปีสองสอง
นี่ปีสองสองนะครับ องค์ละสามร้อยนะครับ
ถ้าไม่เลี่ยมสองร้อยค่ะ
ถ้าไม่เลี่ยมสองร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ
อันนี้ปีสามหก
นี่ปีสามหกนะครับ เป็นแบบเหรียญก็มีนะครับ แบบเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ ในนี้เป็นพระแท้หมดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ จะเป็นพระของไม่ดี อันนี้เป็นพระแท้หมดเลย ใครที่ต้องการหานางพญาห้อยนะครับ ก็สามารถมาเลือกชมได้นะครับ นี่มีบัตรการันตีด้วยนะครับ นี่ก็เป็นตู้ที่สามนะครับ ตู้ถัดไป ค่อนข้างสวยนะครับ ศิลปะอะไรเงี้ย บัตรการันตีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการยืนยันนะครับ ว่าพระที่เราเช่าไปเนี่ยเป็นพระแท้นะครับ ผ่านการปลุกเสกนะครับ นี่ หรือใครต้องการเช่าไปสะสมไปเก็บก็เช่าแบบเป็นกล่องแบบนี้ก็ได้นะครับ ว่ากันว่านางพญานี่ผู้หญิงห้อยดีนะครับ พระนางพญา รุ่นนี้ก็จะมีพระสงฆ์ผมผงเก่านะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เรียบร้อยครับ วันนี้ผมก็พามาดูพระในวัดนะครับ พระนางพญา โดยรวมนะครับ สามตู้นะครับ เข้ามา เข้ามาไหว้พระก็จะเห็นเลยนะครับ แถบซ้ายมือ สามารถมาเลือกชมกันได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าผมให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดไปผมกราบขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ